สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีนะคะยังมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาช้ามาสายมาอะไรก็มาอยู่ดีนะทุกคนเบอร์หนึ่ง ลาวextra นะคะนอยทีลาวทีวีแล้วก็ นอยสตาร์นั่นเองนะคะ ก็คือทันอะไรก็ไปอันนั้นนะทุกคน แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะทันหมดนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่นอกกลุ่มก็จะแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่า จะทัน ตอนไหนนะ นี่เห็นไหมเอ้ยอันนี้สีเนี่ยปากกาสีนี้เนี่ยแป๊บนึง เอาปากกาบอกเจอแล้วเนี่ย สีแดงอยู่ใส อันนี้สีส้ม ออกไปก่อน นี่สีแดงโอเค753 53อยู่ตรงนี้ไง อันนี้ไม่ได้วิ่งรูดแต่ว่าได้11นะทุกคน75075โอ้ ให้105 7กับ0อันเดียวกันเหรอพันนา ไม่รู้อ่ะ <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ โอ้ นู้นเมื่อคืนดาวโจนในกลุ่มนั้นชนปังๆนะจะให้ดูไปไหนแล้ว หาโทรศัพท์ไม่เจอไปไหนแล้วโทรศัพท์ ดาวโจนเมื่อคืน3ตัวไม่น่าเชื่อเลย แต่ไม่ได้ทำคลิปให้นะสำหรับดาวโจนนะ เดี๋ยวเราดูให้ อยู่ไหนไม่รู้ โทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปไหนอ่ะอ๋อนี่จะได้ ได้อยู่นะ รอบต่อไปกันเลยนะครับ รอบต่อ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 จ้า นี่ให้ดูดาวโจรนะเมื่อคืน ดาวโจรเมื่อคืนนะนี่ เห็นไหม1 2 3จ้านี่ 1 2 3เห็นไหม ไม่ได้ลงคลิปนะ อันนี้ลาวต่างๆนะลาวตอนเช้า5ลาวอ่ะนี่ลาววัดดาววัดใจของเมื่อคืน <laughs> นี่นะฮะทุกคนในวันนี้ลาวก็ได้อยู่เห็นไหมลาว นี่นะคะ ใครทันใครเล่นใครอะไรก็ว่ากันไปนะเราก็ไม่รู้เรามีหน้าที่ให้อย่างเดียว มีหน้าที่ให้อย่างเดียวนะคะ แหมร้องเพลงเพราะนะ เมื่อคืนดาวไม่ได้ลงคลิปแต่อย่างแล้วก็ไอ้อะไรนะ สามรัฐก็ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะแล้วก็ลาวกาชาตินอยเอ็กก็ไม่ได้ลงเพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองนะคะถึงตอนกลางคืนลงได้ให้แค่2คลิปเอง3 2สำหรับนิเคก็จะช้าๆหน่อยนะคะทุกคนลงประมาณเกือบ9 โมงนะแล้วแต่เราว่าง
ว่ากรรมการมันหาซื้อ ไปให้น้อง กลับไปบ้านมันกลับไปบ้านบอก
32 36 39 21 25 28 205เหรอ517เด่น วันนี้วันพฤหัสนะทุกคนเด่น468ค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านเลยสำหรับตัวเด่นอะไปแต่ใบก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ คือเด่นเนี่ยเราให้ประจำอยู่แล้วนะคะเป็นเด่นประจำวันค่ะไปได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะของวันนี้นะคะทั้งวันอะ เข้าใจคำว่าทั้งวันไหมคือทั้งวันทั้งวันทั้งวันอะทั้งวี่ทั้งวัน ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวี่ทั้งวัน นี่ นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางขอให้โชคดีนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะ